น็อตแบบว่าไม่มีแกะไม่มีขยับคือน็อตเดิมๆเลย ที่สำคัญนะคะคันนี้ไมล์แค่ 50,000 โลเท่านั้นค่ะ ก็เป็นเบาะหนังตะเข็บแดงนั่นเองเนาะเราเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ลูกค้าตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะตะเลิกใดๆทั้งสิ้นเนาะสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ ที่นี่เลยค่ะที่ร้านแตงโมคาร์นะคะ ของเรานะคะ ลูกค้าขาบอกเลยนะว่าวันนี้นะคะ เรามาขออนุญาตอัปเดตสต็อกรถกันหน่อยละกันนะคะ มาเลยค่ะมาดูว่าวันนี้นะคะ เราจะนำเสนอรถรุ่นอะไรนะคะ หรือว่าตัวไหนนะคะ มาให้ลูกค้าดูสำหรับวันนี้เอาใจแฟนขับโตโยต้ากันหน่อยละกันค่ะ Toyota Yaris นะคะ เครื่อง 1.2 ปี 2019 ค่ะ ขอแอบกระซิบราคาไว้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกราคาอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะทรง 5 ประตูคันนี้ต้องไม่พลาดค่ะลูกค้าค่ะอ่ะเรามาดูโฉมหน้าน้องกันหน่อยละกันนะคะสำหรับโฉมหน้าของเขานะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ออกจากศูนย์เลยลูกค้าค่ะเป็นโฉมเดียวกับในโชว์รูมนะคะ ตัวนี้ไฟนะคะจะเพิ่มมาคือไฟ Daylight ลูกค้า ตัวนี้เป็นไฟ LED ทั้งไฟหน้าและไฟท้ายนะคะ เป็น LED และเพิ่มมาก็คือเป็นตัว Daylight นั่นเองนะคะสำหรับตัว G คันนี้นะคะ ฟังก์ชันแน่นนะคะ ออปชั่นเพียบ คันนี้ไฟตัดหมอกมีให้ครบหมดแล้วเนาะแล้วนวัตกรรมใหม่ของตัว Toyota Yaris คันนี้ลูกค้าขาบอกเลยนะว่า ความปลอดภัยเป็นเลิศค่ะนะสำหรับคันนี้มาใหม่เลยคือตัว Airbag 7 ลูกลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตพาไปชมน้องกันหน่อยละกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างสำหรับคันนี้ค่ะ ส่วนแม็กเนาะแม็กก็จะเป็นแม็กอลลอยก็คือเป็นแม็กของโฉมของเขาอยู่แล้วนะคะ มาดูด้านท้ายกันหน่อยละกันนะคะ ไฟนะคะเขาทำมาใหม่คือไฟหน้าและไฟท้ายเป็น LED เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดหนึ่ง นี่ อ่ะลูกค้าค่ะขอให้ชมนิดนึงค่ะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะคันนี้มีถาดท้ายให้แล้วด้วย ลูกค้าค่ะใช้แบบสบาย บอกเลยนะคะว่าห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างมากนะคะ และ ตัวเบาะนะคะ ตัวนี้เบาะด้านหลังเรายังสามารถที่จะ พับเบาะได้นะคะ เดี๋ยวนุ้ยเปิดให้ดูนะ นี่ ตัวนี้สามารถพับเบาะได้ 60-40 ค่ะลูกค้า ใครที่ชอบเดินทาง ใครที่ชอบแบบว่า ขนของที่มีความกว้างหรือยาวนะคะ สามารถพับเบาะได้เลยค่ะลูกค้า นะคะสำหรับคันนี้ขอให้ดูนิดนึงนะว่าน็อตแบบว่าไม่มีแกะไม่มีขยับคือน็อตเดิมๆเลย ที่สำคัญนะคะคันนี้ไมล์แค่ 50,000 โลเท่านั้นค่ะ ใครช้านะคะ อดแน่นอนนุ้ยบอกเลยนะ อย่างที่นุ้ยบอกนะคะ อย่างแรกก็คือระบบ push start นะคะ ในการสตาร์ทรถนะคะ เราสามารถกด push start ได้เลย และมัลติมีเดียนะคะสำหรับด้านใน จอนะคะจะเป็นจอ Android นะคะ เป็นตัวของ Toyota โดยตรงเลยเนาะเป็นตัวทัชสกรีนนั่นเองนะคะ แล้วก็ระบบแอร์ระบบแอร์เป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดนะคะ ลูกค้าสามารถปรับอุณหภูมิได้ และที่สำคัญพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถที่จะปรับโหมดได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะต่อบลูทูธได้ด้วยปลายนิ้วของเรานั่นเองนะคะอ่ะสำหรับเกียร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ทรงเกรดไทนะคะ หรือว่าเกียร์ขั้นบันไดนั่นเองเนาะสร้างความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ บอกเลยเนาะอ่ะแล้วมาส่วนของเบาะค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะทรงสไตล์สปอร์ตนะคะ ก็เป็นเบาะหนังตะเข็บแดงนั่นเองเนาะ ช่องเก็บสัมภาระเยอะมากๆ ลูกค้าขาบอกเลยว่า ใครสนใจนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะไมล์แค่ 50,000 โลเท่านั้น แอบกระซิบนิดนึงลูกค้าค่ะราคา 419,000 บาทเท่านั้นนะคะ 419,000 บาท ออปชั่นแน่น ฟังก์ชันเพียบนะคะ แล้วก็เป็นระบบที่แบบ push start แล้วเป็นแฮชแบ็ก5ประตู ใครที่กำลังมองหานะคะ นุ้ยบอกเลยนะไม่พลาดนะคะ รีบเลยเข้ามาคันเดียว New Stock จริง ๆ นะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูด้านหลังหน่อยนะคะว่านั่งแล้วเป็นยังไงบ้างกว้างไหมด้านหลังนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมเนาะ นั่งสบายนะคะ ลูกค้าค่ะแล้วก็คันนี้บอกเลยว่าสะอาดมากนะคะ เบาะเนี่ยตึงมากลูกค้านะคะ แล้วเขาทำเบาะมาดีไซน์สปอร์ตจริงๆนะ เพราะว่ามันจะเป็นหนังดำตะเข็บแดงนั่นเองนะคะ สามารถใส่คาร์ซีทได้ด้วยลูกค้าขาใครมีเด็ก เล็กนะคะ สามารถที่จะติดตั้งคาร์ซีทให้ลูกได้ด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะกันนะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหารถดีไซน์สปอร์ตนะคะ หรือว่าแฮชแบ็กนั่นเองเนาะวันนี้นะคะ แตงโมคาร์จัดให้คุณแล้วนะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะ 0961898698 ติดต่อนุ้ยได้โดยตรงนะคะ เราเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ลูกค้าตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะตะเลิกใดๆทั้งสิ้นเนาะขออนุญาตนะคะ ลูกค้าคันนี้ราคา 419,000 บาทจัดได้ล้น จัดได้เกิน จัดได้เต็ม ใครที่อยากจัดแล้วนำเงินกลับบ้านสามารถรับกลับบ้านได้เลยนะคะ ลูกค้าคะคันนี้นะคะเราสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ผ่านได้ภายใน 2 ชั่วโมงเลย ใครไม่เชื่อลองมาดูที่แตงโมคาร์นะคะอ่ะย้ำอีกรอบค่ะ Toyota Yaris นะคะ 1.2 ตัว G ไมล์แค่ 50,000 โลเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะไมล์50,000 โล ราคา 419,000 บาทค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าเนาะเป็นรุ่นอะไรหรือจะเป็นรถคันไหนนะคะ เตรียมติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ